วันนี้พามาแกะดูภายในของปรีแอมรุ่นดังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ NAD 1000 PREAMP นะฮะเป็นรุ่นซีรีส์มอนิเตอร์เป็นที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ Monitor Series นะครับเป็นที่นิยมมากนะครับช่วงแต่ก่อนตอนนี้ราคานะครับก็ยังไม่มีตกเลยนะครับ สวยๆนะครับก็หมื่นกว่าๆนะครับไม่สวยไม่สวยก็มี 8-9 พันนะที่เขาซื้อขายกันณตอนนี้นะครับราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรแกะออกมาดูก็จะเห็นภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะเครื่องของเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ระบบไฟต่างๆนี่ผมจัดการทั้งหมดแล้วนะครับ recap ให้ทั้งหมดเลยนะฮะนี่ฮะลูกค้าส่งมา recap นะฮะแล้วก็ตรวจซ่อมตรวจเช็คอาการหลักๆของเขาก็คือเสียงชอบบี้นะฮะชอบบี้นะครับตัวนี้ เกิดจากระบบไฟนะครับ Zener diode นะครับคุมไฟนะครับ20 โวลต์นะครับชอบรั่วนะฮะไฟบวกไฟลบไม่เท่ากันก็เกิดเสียงบี้ได้นะครับทำงานไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็นี่ครับภาค pre phono ต่างๆ แล้วภาค preamp หลักก็ recap ให้เรียบร้อยนะฮะใช้ cab อย่างดีมารีให้ใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับควรที่จะ recap ได้แล้วนะครับนี่ฮะท่านตัวนี้ก็จะเป็นชุดแอมหูฟังนะครับตัวนี้เป็นชุดแอมหูฟังตัวนี้เป็นชุด preamp นะครับ pre tone นะครับ pre tone นะฮะ preamp อยู่นี่นะฮะ preamp แล้วก็นี่เป็น pre phono นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุด regulate ภาคจ่ายไฟนะเห็นไหมครับเขาใช้ volume อย่างดีเลยนะครับมาทำนะฮะเห็นไหมครับแล้วผมก็ใช้ cab อย่างดีมารีให้นะครับ Elna Digicon นะครับมารีให้อย่างดีเลยนะครับสวยๆเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ phono จะเป็นแจ็คทอง CD ก็จะเป็นแจ็คทอง phono นี่เล่นได้ทั้ง MM และ MC นะครับนะเล่นได้ทั้ง MM และ MC ตัวนี้พวกสวิตช์ต่างๆก็ต้องถอดมาล้างให้หมดนะฮะ volume ต่างๆก็ต้องถอดมาล้างให้หมดเลยนะครับเวลาตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับตัวนี้ซ่อมง่ายอะไหล่มีนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ ผลิตปี 1988 นะครับ อายุ 36 ปีนะครับแล้วเขาก็ผลิตยาวนานนะครับถึงปี 95 เลยนะครับรุ่นนี้ได้รับความนิยมมากนะครับก็ผลิตยาวนานต่อเนื่องถึง 7 ปีเลยนะครับ Output ของเขานะสูงสุดได้ถึง 12 โวลต์เลยนะครับ Harmonic Distortion 0.01% นะครับความไว Input ของหัวเข็ม MM ก็ 1.5 มิลลิโวลต์นะครับ แล้วก็ความไว Input ของ MC นะครับก็ 80 มิลลิโวลต์นะครับตัวนี้นะครับ อัตรา Signal to Noise นะอัตราสัญญาณรบกวนข้ามช่องนะ76 dB นะครับน้ำหนัก 3.7 กิโลนะครับนี่ฮะภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอามาให้ดูนะครับสวยๆใครมีอยู่นะครับได้รับความนิยมมากนะครับซิน Monitor Series แบบนี้นะครับสวยแน่นอนเลยนะครับนี่ฮะให้ดูเลยนะครับภาค phono ของเขานี่จัดเต็มๆเลยนะสวยมากนะครับนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ไม่มีจีฮัมกวนด้วยนะครับเขาทำออกมานี่สุดยอดเลยนะครับออกแบบมาดีมากๆนะครับทั้งภายหน้าด้านหลังนะครับต่างๆสวยมากนะครับ ก็เอามาให้ดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อการศึกษานะครับ NAD 1000 PREAMP นะครับผม